สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับช่องน้าหำchannel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดตการเฮ็ดสวนทุเรียนคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาทำความสะอาดครับ กำจัดวัชพืชออกจากต้นทุเรียนครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นฮอดฤดูฝนแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ฮอดฤดูฝน ฝนชุกครับพี่น้อง แต่ว่าก็ตกบ่แฮงหรอกครับ ตกพอลิ่นๆนี่แหละ <laughs> บ่มีน้ำหรอกครับ การเฮ็ดนาก็ลำบากครับช่วงนี้ครับ ฝนบ่ตกเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาทำความสะอาดรอบโคนต้นเนาะครับเนาะ หรือรอบโคกที่เฮาเฮ็ดโคกทุเรียนเนาะครับเนาะ เพื่อหน้าฝนครับ พืชวัชพืชมันเกิดเร็วครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราครับพี่น้อง เชื้อรามันจะเกิดได้ในหน้าฝนเนี่ย เพราะว่ามันเป็นชื้นแฮงครับ ถ้าเราบ่ทำความสะอาดดอกออกครับ แดดส่องบ่ถึง มันก็จะเกิดเป็นเชื้อราได้ง่ายครับพี่น้องครับ เราก็เลยได้ทำการมาทำความสะอาดโคกเนาะครับเนาะ หรือรอบทรงพุ่มทุเรียนเนาะ หลังจากที่เราเสริมคูเสร็จเนาะครับเนาะ เสริมคูรอบๆข้างเสร็จ เราก็จะมาทำความสะอาดตรงกลางเนาะครับเนาะ มาพี่น้องครับ <laughs> ทำงานครับพี่น้อง ส่วนบริเวณไกลๆนะ ถอนได้นะครับ หญ้าถอนได้ครับ ถ้าอยู่ใกล้ต้นทุเรียนใส่เกี่ยวครับ กอออกครับพี่น้อง เพราะว่ารากทุเรียนน้อย เพิ่นเดินบ่ทันมาฮอดอยู่ครับ มาถอนได้ ตรงลำต้นเฮาใส่เกี่ยวครับ การถอนไกลๆ รากเพิ่น เพิ่นจะเฮ็ดให้รากเพิ่นเสียหายเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เล็กๆน้อยๆ ขาดได้ก็โป่งได้ครับพี่น้อง ยังโป่งเร็ว <laughs> เพื่อให้แสงพระอาทิตย์ได้เข้าถึงเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ รอบทรงพุ่มรอบโคนต้นมันเนาะครับเนาะ เอาออกเพื่อเพิ่นจะรับแสงได้ถนัด สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เรื่องการดูแลจัดการทุเรียนเนาะครับเนาะ เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ถ้า FC ท่านใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ถ้าบักทุเรียนผมเป็นผลเนาะครับเนาะ FC ท่านใดถ้าเข้ามาคอมเมนต์หรือกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับ จะสิจำได้ <laughs> ถ้าบักทุเรียนผมประสบความสำเร็จเนาะ ผมจะมอบบักทุเรียนให้กับท่านเนาะครับเนาะ เอาติดตามกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเด้อ ฝากให้ด้วยครับ ช่องน้าหำchannel ครับ สวัสดีครับ